สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำการจุดธูปสองดอกตอนกลางคืน เพื่อขอพรกับท่านพญายมราช ท้าวเวสสุวรรณ รวมทั้งเหล่านาคาทุกๆองค์เลยนะคะ เพราะการปักธูปสองดอกลงดินนี้จะเป็นการสื่อถึงท่านพญายมราช ท้าวเวสสุวรรณ และเหล่านาคาทุกๆองค์ค่ะ และในขณะนี้ที่อ้อมทำการทำพิธีนั้นเป็นเวลา สามทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะ ตามที่หมอปลายท่านได้แนะนำว่ายิ่งดึกยิ่งดี ยิ่งเย็นยิ่งดีนะคะ ยิ่งสงบยิ่งดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะได้รับรู้ที่เราขอพรไปนั่นเองนะคะ ส่วนเวลาในการทำพิธีและควรหันหน้าไปทางทิศไหน และก็ต้องสวดกี่จบนะคะแต่ละจบหมายความว่ายังไง เดี๋ยวอ้อมจะบอกและอธิบายให้เพื่อนๆได้ทราบกันหลังจากที่สวดคาถาเสร็จนะคะ และสิ่งที่เราต้องเตรียมในการจุดธูปสองดอกตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีอันดับแรกเลยก็คือธูปสีดำสองดอกนะคะหมอปลายเขาแนะนำให้ใช้ธูปสีดำนะคะ ถึงจะดีค่ะ ต้องเน้นเป็นสีดำ แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็เอาสีขาวแทนก็ได้แล้วก็จะมีน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว แล้วก็เป็นนมช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ส่วนในเรื่องพวกนมนี่นะคะเพื่อนๆไม่ต้องเอาแบบอ้อมเป๊ะๆนะคะ สามารถเลือกเอาเป็นอะไรก็ได้ที่ตัวเองสะดวกนะคะ อ้อมมีนม มีช็อกโกแลต มีขนมนะคะ แล้วก็ผลไม้เป็นฝรั่งหนึ่งลูก แล้วก็ดอกไม้ ในส่วนของดอกไม้นี้อ้อมก็ไปเก็บมาจากหน้าบ้าน แล้วก็นำมามัดตุ้มกันให้เขาสวยๆนะคะ เพื่อนๆเลือกเอาตามที่ตัวเองสะดวกที่หาได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำให้ตัวเองวุ่นวายนะคะและเมื่อเราเตรียมของที่จะไหว้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการจุดธูปสองดอกเลยค่ะ จุดธูปเสร็จแล้วก็ปักธูปลงดินเลยนะคะ หรือว่าใครที่จะยังไม่ปักก็ได้พนมมือไว้แล้วก็สวดมนต์ไปก็ได้นะคะ แต่อ้อมไม่สะดวกอ้อมก็จะปักลงดินก่อน และก็จะทำการสวดมนต์นะคะ สำหรับในวันนี้อ้อมจะสวดคาถาเก้าจบนะคะเพื่อนๆ และก่อนที่เราจะทำการสวดคาถานะคะ ให้เราทำจิตใจให้สงบค่ะ จากนั้นให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ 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 และตอนนี้อ้อมก็สวดคาถาครบเก้าจบแล้วนะคะ เมื่อสวดคาถาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะรอจนกว่าธูปจะดับ เราค่อยกลับมาลาของที่เราไหว้นี้นะคะ เดี๋ยวอ้อมจะค่อยๆบอกทีละขั้นตอน สำหรับตอนนี้อ้อมจะขอบอกก่อนว่า อ่า ควรจะจุดเวลาไหนนะคะ เวลาไหนก็ได้ เอาเวลาที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ สามารถจุดได้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มขึ้นไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยค่ะ เพื่อนๆก็เลือกเอาเวลาที่เพื่อนๆสะดวกที่สุดนะคะ และเวลาจุดนะคะ ให้หันหน้าไปทางทิศเหนือกับตะวันออกนะคะ เป็นหลักค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ค่อยหันไปตามทิศทางของบ้านแต่ละหลังของสถานที่เคหสถานแต่ละหลังที่จะสะดวกนะคะ ก็คือเอาตามที่เพื่อนๆสะดวกนั่นแหละค่ะ ส่วนอ้อมนะคะ อ้อมจุดธูปเวลา สามทุ่มสี่สิบห้านาที และก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ อ้อมก็ทำตามที่ตัวเองสะดวกเช่นกันค่ะ และในส่วนของการสวดคาถานั้น เพื่อนๆอยากจะสวดกี่จบ เพื่อนๆประสงค์ที่จะให้ท่านช่วยเรื่องใดก็สามารถสวดได้ตามที่เพื่อนๆประสงค์นะคะ ความหมายมีดังนี้ค่ะ สวดสองจบ สวดบูชาธรรมดาเฉยๆ สวดห้าจบ เป็นการสวดส่งบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว สวดเจ็ดจบ เป็นการสวดขอเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่หายสักทีก็สามารถขอได้นะคะ และสวดเก้าจบ ก็เป็นการขอความเจริญ ความก้าวหน้า การเงิน ความรักนะคะ สวดสิบเอ็ดจบ เพื่อขอให้ท่านช่วยแก้ของให้นะคะ ใครที่โดนคุณไสยมนต์ดำมาให้สวดสิบเอ็ดจบนะคะ และสวดสิบเจ็ดจบ เพื่อแก้เคราะห์กรรมหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุรุนแรงนะคะ เหมือนกับการสะเดาะเคราะห์ประมาณนี้ค่ะ และก็สวดสามสิบห้าจบนะคะ เป็นการบนบานศาลกล่าวแบบเร่งด่วนแบบรุนแรงกระทันหัน เหมือนกับมีเรื่องเร่งด่วนมากระทันหันนะคะ ก็สามารถขอท่านได้นะคะ สามสิบห้าจบค่ะ เพื่อนๆมีความประสงค์ที่อยากจะสวดกี่จบก็เอาตามความประสงค์ที่เพื่อนๆจะขอท่านเลยนะคะ และตอนนี้ธูปของอ้อมที่จุดไว้ก็ดับเรียบร้อยแล้วนะคะ อ้อมก็จะมาทำการลาของที่เราถวายให้ท่านนะคะ เราก็สามารถพูดลาได้เลยค่ะว่า สาธุข้าแต่ท่านพญายม ท่านท้าวเวสสุวรรณ และท่านนาคาทุกๆพระองค์ ขณะนี้ธูปดับแล้ว ข้าพเจ้าขอลาของที่ข้าพเจ้าได้ถวายไปนี้ ข้าพเจ้าขอลากลับมาทาน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของข้าพเจ้าต่อไป สาธุ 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 และเมื่อเราทำการพูดลาของเสร็จแล้วนะคะ อาของทุกอย่างที่เราถวายไปนี้นะคะ เราสามารถนำกลับมาทานได้ค่ะ ในส่วนของดอกไม้นี้นะคะ ให้เรานำไปวางไว้บนดินหรือบนกระถางต้นไม้ก็ได้นะคะ อย่าเอาไปทิ้งถังขยะนะคะ อย่าเอาไปทิ้งถังขยะและก็อย่าไปไว้บนหิ้งพระนะคะ สำหรับอ้อมก็จะเอามาไว้ใต้ต้นไม้ วางไว้บนดินนะคะ ใต้ต้นไม้วางไว้บนดินเพื่อที่จะให้พระแม่ธรณีท่านได้รับรู้รับทราบอีกต่อหนึ่งนะคะ และในส่วนของน้ำเปล่า เราก็จะสามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ของเราได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเศรษฐีของอ้อมที่ออกดอกให้โชคให้ลาภนะคะ ที่อ้อมได้ลงคลิปไป เราก็สามารถนำมารดน้ำมารดต้นไม้บำรุงเขาได้ค่ะ จะได้ช่วยเสริมสิริมงคลให้กับต้นไม้เราด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีเรียบร้อยนะคะ สำหรับการจุดธูปสองดอกตอนกลางคืน เพื่อขอพรกับท่านพญายมราช ท้าวเวสสุวรรณ และรวมทั้งท่านนาคาเหล่านาคานาคีทุกๆองค์นะคะ อ้อมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่ทำตามก็ขอให้มีความสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สุขสมหวังดั่งใจหมายในทุกๆเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ